สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับก็ตอนนี้ต้องบอกกันว่าในไทเกอร์ของท่านผู้พัน
ครับ
บอกเลยว่า อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเรื่องเครื่องนะครับแต่วันนี้เราจะพามาชมโดยรวมสำหรับ
อ่า ครับ
body ก่อน
อ่ามี body มีช่วงล่าง
ว่า ใช่ body กับช่วงล่างว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ตั้งแต่ step แรกเลยอาจจะพาไปชมตั้งแต่แรกเลยครับนี่ ก็เห็นอารมณ์แบบนี้คือเครื่องเครื่องเราก็เอาไปทำอยู่นะครับ
ใช่
แล้วเราก็ไล่รายละเอียดในเรื่องห้องเครื่องทำความสะอาดใหม่
ใช่ครับ
นะครับเตรียมพร้อมรอเครื่องยนต์มาหย่อน
ใช่
เออ
เราใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์
อ่าใช่จะได้ไม่ต้องมานั่งรอกัน
อ่า แผงหลังตัวนี้ที่บอกเลยสำคัญสำคัญ
ครับ นี่
ตัวนี้
คือรายละเอียด
แทบจะต้องยกเครื่องเปลี่ยนเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่นี่เราเปลี่ยนแล้ว
ของแท้
นะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนหลังเครื่อง
อ่า นี่
เอ้ยไม่ใช่แผ่นกันความร้อนฝากระโปรง
แผ่นความร้อนฝาโปร่งอืม
อันนี้เบิกแท้นะครับใส่ของใหม่ให้นะครับอ่ะปิดฝากระโปรงเลยก็ได้ครับจะได้เห็นทรงรถหน่อย
สวยๆครับ มา
นะครับ
เราไปดูไทเกอร์ดีกว่าว่าคันนี้ จานแอดเนี่ยจัดอะไรบ้างไปถามดีกว่าไป แอดอันนี้อะไรบ้างอ่ะอธิบายหน่อยเร็ว
คันนี้ชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่อีกแล้ว
ชุดใหญ่เลยอะ <coughs> อันนี้เอาหลักๆก่อน <coughs> อีก ไม่ตีกระเจาะ อ่ะคันนี้ครับก็ หลังจากที่เราทำในชุดช่วงล่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยอันนี้ที่เห็นเห็นเนี่ยก็คือเป็นชุดลูกหมากหมดเลย
ครับ นี่
ลูกหมากเราเลือกเป็นของเจ็ตเพราะว่า
นี่ครับ
<coughs> ใช้งานแล้วอันนี้เราใช้เองด้วยเนาะ
ใช่
ก็รู้สึกว่าลุยมาหลายป่ากลับมาก็ยังไม่ต้องซ่อม
ใช่ ใช่
ก็ถือว่าสมบุกสมบัน
คือเป็นตัวเลือกที่รองจากแบรนด์แท้เลย
โอ้โหก็ถือว่าโอเคเลยครับเรามั่นใจในชุดลูกหมากเจ็ตนี่เราใช้เองด้วย
ใช่ครับ แน่นหนึบครับ
นะครับแล้วก็ในชุดชุดจานชุดนี้เรามีการเจียจานใหม่ปรับผิวใหม่ทำสีใหม่
อ่า อันนี้จานเจียแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เจียแล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเลย
โอ้ไอ้สีบอลนี่เราก็จัดใหม่เลยใช่ปะ
ในเรื่องความเนียน ใช่อยู่กับอู่สีสีไม่สวยได้ยังไง
นี่ดูดิเนี่ยแบบเหมือนใหม่อีกแล้วอ่ะ
อ่า
บอกแล้วช่วงล่างใหม่อันนี้ก็ต้องใหม่ด้วย
อ่าใช่ครับแล้วก็ชุดผ้าเบรกนะครับชุดผ้าเบรกใหม่
เบรกใหม่ อ่า
นี่ผ้าเบรกใหม่หมดเลย
ถึงอายุต้องเปลี่ยนก็ต้องโดนครับ
นะครับ ยกชุดเลย นะครับแล้วก็ชุดลูกปืนล้อลูกปืนล้อซีลนะครับเราเลือกที่จะทำใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
ให้มันเหมือนใหม่แล้วก็
อ่า
ในระบบชุดช่วงล่างนะครับคันนี้จะเลือกใช้มาเป็นแบรนด์ของ โอแมนโอแมนอีมูนะฮะ
โอแมน อืม
ถามว่าเเจ้าของรถบอกว่าอยากจะให้มันตรงยุคแล้วขับแบบ firm firm แบบเดิม
อ่า
นะครับเราก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้ นะฮะนี่โอแมน
อ่า
ดูแล้วเป็นยังไงมั้งถือว่า
จริงๆแล้วมองหน้าตามันสวยนะ
ครับ
สวยมากเลยคือรถยุคนี้เวลามองแวบแรก
ใช่
เห็นด้านท้ายหรือด้านหน้าเนี่ยโอ้โหเนี่ยสีเหลืองๆนี่แม่งต้องโอแมน
คือคือเสน่ห์ตรงรุ่นของเขา
ตรงรุ่นเลย
นะอะตีก
ไออันนี้โอแมนป่ะอันนี้โอแมนป่ะ
เออตีกฮะ
อันนี้โอแมนป่ะ
เออคันนี้ก็โอแมน
อันนี้ก็โอแมน
คันนี้ คันนี้โอแมนทั้งคันเลย
โอแมนค่ะโอเครู้เรื่องมาเรื่องช็อคต่อครับ
คันนี้ อ่ะ ครับก็ในในใน step คันนี้นะครับลูกค้าเอ่อต้องบอกว่ารถของผู้การ
ครับ
ตั้งแต่ อี พี แรกที่เราทำมาเนี่ยตอนนี้มาถึงในเรื่องช่วงล่างแล้ว
อือฮึ อ่า ช่วงล่างแล้ว
สีเนี่ยเราอธิบายไปแล้วว่ามันจบแล้วนะฮะ
ครับ ดูดูช่วงล่างก่อนนี่ดูสีดำใหม่
ช่วงล่างนี่ คันนี้น้องๆกับน้องๆกับการทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราเลือกพ่นเชสซี
ๆอ่า คันนี้อาจจะได้ของดีหน่อยเพราะว่ายกเครื่องออกไปแล้ว
ใช่
เลยพ่นได้ทั่ว
อ่า
อ่าแต่ก็ยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ก็ ใช่ใช่ใช่
step นี้อ่า
step นี้ที่ที่เห็นเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเราจะมีการเขาเรียกว่าพ่นกันสนิมนะครับ
ใช่
พ่นกันสนิมก็จะเป็นแบบเดิมแต่เราไม่ได้ลอกสนิมเดิมออกนะฮะก็คืออาจจะล้างทำความสะอาดแล้วก็พ่นตี
ไม่ได้ลอก
ตี
อ่าโอเค
อะไรจะพูดตีอีกอ่ะโอเคแล้วก็หลังจากที่เราทำเชสซีเสร็จปุ๊บเราก็จะประกอบเห็นไหมฮะชุดใหม่ๆเนี่ยก็คือจะ
รู้เรื่อง ใช่ครับ
ใช้คำว่าใหม่ทุกจุดเป็นไปได้
ใช่บูทบูททุกตัวทั้งชุดหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อ่า ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ชมกันในชุดช่วงล่างนะครับ
อ่า ครับ
แต่อาจจะยังขับไม่ได้นะคันนี้ คันนี้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ล้อมันนะ
อ่าอันนี้ไม่ใช่ล้ออ่ะล้อล้ออยู่นู่นนะล้ออยู่นู่นอ่าล้อล้อทำสีอยู่
อืมไม่ใช่ล้อมัน อ่าล้อทำสีเสร็จเรียบร้อย ครับ
นะครับชุดล้อยางยังไม่ได้จัดแต่เราจัดเป็นชุดช่วงล่างเรียบร้อยแล้วอ่าก็ช่วงล่างเนียนๆนะครับแล้วก็ไปถึงเรื่อง
ครับ
body นะครับ
บอดี้
body เนี่ยเรื่องงานสีเนี่ย ทุก <coughs> อย่างจะใช้คำว่าเก็บแบบเรียบร้อยหมดแล้วทั้งนอกทั้งใน
เรียบร้อย ใช่
นะครับนอกในคันนี้จะเป็นนอกในวงกบประตู
ใช่
แล้วก็สิ่งที่รู้สึกว่า
อ่า
ทุกคันจะค่อนข้างจะเก่า
นี่
นะครับก็คือภายใน
ที่เรายังไม่เคยให้ดูกันเลย
ใช่
อ่านี่ดูภายในครับ
คันนี้ครับภายใน ทำเบาะใหม่นะครับ <coughs> ทำเบาะใหม่ชุดคอนโซลหน้าเนี่ยคือล้างตู้แอร์ใหม่ทำความสะอาดใหม่
ใช่ครับ
นะครับคันนี้เป็นเบาะ เราทำเป็นเบาะสองสี
อ่าเป็นสไตล์เดิมตัวสุดท้ายอ่าจะเป็นสองสีแล้วก็มีรู
อ่า ใช่ ใช่
อ่าเจาะรูครับแล้วก็แผงประตูก็ทำใหม่
อ่าประตูทำใหม่คันนี้รถเดิมเนี่ย
อ่า
เห็นแวบๆเนี่ยคือเป็นรุ่น
นี่
สี่สิบปีด้วย
ใช่ครับ
นี่
เป็นตัวพิเศษด้วย
ใช่ นี่ก็ถือว่าออกมาได้แบบ คันนี้ถูกใจเรานะเพราะว่า
ใจ
เรารู้สึกว่าทำรถทำรถแต่งอะทำได้แต่ทำรถให้มันเนียนให้มันเดิมเนี่ยทำยากกว่ารถแต่ง
ครับ ดูเบาะหลังนิดนึงได้ไหม
ได้ได้แต่เบาะหลังมีของอยู่นะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
วางของไว้อยู่อ่า
นี่ นะใหม่เหมือนกัน
ใหม่เหมือนกันทั้งนอกทั้งในเลย
อ่านี่นากระจังครับเดี๋ยวรอใส่อ่า
ใช่เดี๋ยวรอใส่ แล้วก็ <coughs> ชุด
นี่นี่นี่ดูนี่ก่อน
อ่าชุดคิ้วโป่งยางพวกนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
นี่ คิวยาง ทั้งสี่ล้อ
อ่า
อ่าทุกจุดเปลี่ยนใหม่
ใช่
สติ๊กเกอร์
สติกเกอร์เบิกใหม่
แท้ครับ
ไฟท้าย
นี่ ไฟท้ายก็แท้อีก
นี่อันนี้ที่ชอบเห็นกันว่ามันเยิ้มๆ
หายากๆอืม
อ่ายากๆตัวนี้เราก็จัดการให้ใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
ก็ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์แล้วกันนะครับ คันนี้เราจะได้ไม่ต้องเอ่อเขาเรียกว่าอาจจะให้ชมกันเบื้องต้นแบบนี้ก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวอีก อี พี หนึ่งจะอาจจะเป็นเป็นการขับ
อืม
เป็นการขับ เป็นการขับนะครับ เป็นการขับขับลองนะครับ เพราะว่าเครื่อง overhaul เสร็จ เกียร์ overhaul เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเป็นอีก step หนึ่งแล้วกันนะ
ครับ
ก็วันนี้ฝากนะครับสำหรับพี่ๆที่ติดตามมาตั้งแต่ อี พี แรกๆ จนมาถึงณวันนี้
ครับ
ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์
ในเรื่อง body กับช่วงล่าง
คันนี้สวยจริงๆ
ใช่ เนียนเนียนมากเลย
แอบบอกเลย อืม
ก็ฝากนะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจในการทำนะครับ เบอร์โทรติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหกห้าสี่ห้าครับ
นะครับ แล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีรถรุ่นอื่นหรือรถรุ่นไหนที่กำลังทำอยู่เนี่ยจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ใช่ มีหลาย step ครับ
ครับ ขอบคุณครับ